แต๊กไปยังไปไหนมาแต๊กอ่ะ แต๊กไปไหนมาหืม หืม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 มาเลยตอง โอ้ย อืม คิดถึงเหรอ หืมนอนนอกตัวเดียวคิดถึงเหรอ เออไหนไหมแต๊กมัน อ้อนอ้อนพี่ปุงเกียน อืม อืม อืมอืมอืม อืม ครบไหมเนี่ย ไอ้ป๊อกล่ะไอ้ป๊อกหลับเหรอ ป๊อกไม่ออกออกออกมาเลยป๊อกอ่ะ หืม ป๊อกหลับอย่างเดียวป๊อกหลับอย่างเดียว เอาเอาที่สบายใจเลย เอาเอา พากันไปวิ่งเล่นมา แต๊กมันเหนื่อย แต๊กหลับเลย เหรอ แต๊กเหนื่อยเหรอ หืม อืม จ่าฝูงเลยนี่ หืม เห่าอย่างเดียว